เบื้องหลังยอดขายหลักแสนเริ่มมาจากวันที่ไม่มีใครสนใจเรา สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่เริ่มต้นในอาชีพ แล้วรู้สึกว่าโดดเดี่ยว ไม่มีใครสนใจขายไม่ได้สักที คุณรู้หรือไม่คะ ตอนเริ่มขายประกันไม่มีใครเปิดอ่านแชท โทรหาลูกค้าก็ไม่มีใครรับ โดนวางสายไปซะอย่างนั้น ยอดขายก็เท่ากับศูนย์ แต่รู้ไหม คนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในทีม เขาก็เคยอยู่จุดเดียวมากับคุณนี่แหละ แม้กระทั่งฉันก็เคยอยู่จุดเดียวกับคุณนี่แหละ แต่ความแตกต่างมีแค่อย่างเดียว คุณรู้ไหมคะคืออะไร คือการที่เราไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้พัฒนาแล้วก็ไปต่อนั่นเอง ฉะนั้นการที่เราจะเริ่มต้นในการที่จะเลือกที่จะเรียนรู้พัฒนาพูดผิดแล้วก็แก้ไขวันละนิดวันละหน่อย แต่ก็ทำทุกวันจนวันหนึ่งค่ะ ลูกค้าคนแรกก็ตอบกลับ คนที่สองก็ซื้อ คนที่สามก็แนะนำเพื่อนมา แล้วมันก็จะกลายเป็นอาชีพที่สร้างความมั่นคงให้กับเรานั่นเอง อย่ารอให้เก่งแล้วค่อยเริ่ม เริ่มให้ได้นะวันนี้ แล้วคุณก็จะเก่งในระหว่างทางที่คุณจะประสบความสำเร็จในอนาคตนั่นเอง ถ้าวันนี้คุณอยากจะเริ่มต้นกับทีมที่เข้าใจคุณ มาสิคะ มาร่วมทีมเดียวกัน แล้วเราจะทำให้คุณประสบความสำเร็จไปด้วยกัน มาอยู่ทีมเดียวกัน คุณฉัตรติวเตอร์ประกันนะคะ เราจะไม่ปล่อยให้คุณสู้ไปคนเดียว แต่เราจะสำเร็จไปด้วยกันนั่นเอง หากเห็นว่าคลิปนี้ดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ประกันไม่ได้เป็นเรื่องยาก แล้วคุณเองก็เป็นนายหน้าที่เป็นมืออาชีพได้เช่นกันค่ะ โชคดีนะคะ คุณฉัตรติวเตอร์ประกันสู้ๆค่ะ